สวัสดีครับ สวัสดีนักลงทุนทุกท่านด้วยนะครับผมในคลิปนี้นะครับผมจะมาอธิบายในส่วนของหน้าต่างนะครับผมตาราง Bid Offer ตรงนี้นะครับ ก็จะมาอธิบายเบื้องต้นให้ฟังกันนะครับผมว่าการเปลี่ยนแปลงของราคานะครับผม มันเปลี่ยนแปลงได้อย่างไรนะครับผมมันเกิดอะไรขึ้นบ้างนะเพื่อที่จะทำให้นักลงทุนนะฮะเวลาส่งคำสั่งเนี่ยเกิดความเข้าใจแล้วก็ไม่ส่งคำสั่งผิดพลาดนะครับผมโอเคมาเดี๋ยวเรามาฟังกันเลยนะครับในการเปลี่ยนแปลงของราคาตรงนี้นะครับตรงที่ผมเอาเมาส์ชี้อยู่เนี่ยมันค่อนข้างที่จะรวดเร็วถ้าเกิดสมมติให้อธิบายนะฮะมันค่อนข้างที่จะสับสนแน่นอนฮะเพราะงั้นเดี๋ยวผมจะขอโยกไปใน Excel แทนนะครับผม โอเคตอนนี้เราก็อยู่ในหน้าจอ Excel กันนะครับผมก็จะยกตัวอย่างเป็นดังนี้เลยนะครับผมก็คือจะใช้สินค้าเป็น Gold Future นะครับ แล้วก็ราคาร้านจะอยู่ที่ 20,020 บาท แล้วก็จะมีตาราง Volume ของ Bid แล้วก็จะเป็นมี Volume ของ Offer นะครับผมราคากับ Volume ก็จะตามนี้เลย แล้วก็ ด้านขวาบนตรงนี้นะครับผม ตรงนี้จะเป็นในส่วนของสถานะในการจับคู่นะครับผม Long Open จับคู่กับ Short Close นะครับเวลาปิดสถานะ เมื่อเปิด Short Open นะครับผมก็ต้องจับคู่เป็น Long Close นะครับในการปิดสถานะ ขึ้นไว้ให้นะฮะจะได้ไม่เกิดความสับสนนะฮะ แล้วก็ตรงนี้นะผมจะเป็นพอร์ตของเรานะเพื่อที่จะดูว่าในพอร์ตเรามี volume กี่ volume นะครับผม แล้วก็ตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวมันจะเป็นในส่วนของที่ผมจะ ยกตัวอย่างในการส่งคำสั่งซื้อขายให้นะครับผมว่าเมื่อสมมุติว่าผมตั้งส่งคำสั่งไปเนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างในหน้าต่างของ Bid Offer ตรงนี้นะครับ โอเคมาเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับผม เรามาดูตัวอย่างแรกกันก่อนเลยนะครับผมจะเล่นเก็งกำไรขาขึ้นนะฮะก็คือถือสถานะ Long Open นะครับผมในสินค้า Gold Future นะครับที่ราคา 20,020 จำนวน 1 สัญญาคือผมจะเอา Match เลยนะผมไม่สนอะไรทั้งนั้นนะฮะผมจะเอาเลยอ่ะผมอยากถือสถานะแล้วอ่ะ ผมก็จะเปิดนะฮะที่ Offer ตรงนี้เลยนะครับผมแล้วก็จะเคาะไปเลยนะครับผม1สัญญาเมื่อผมเคาะราคาไปแล้วนะครับผมมันจะเกิดอะไรขึ้นตรงนี้นะครับผมมันก็จะลดลงนะฮะ1สัญญาก็คือเป็น 4 แล้วมันก็จะเพิ่มนะฮะตรงนี้ที่ลดลงอ่ะมันจะไปเพิ่มในพอร์ตของผมแทนเป็น1สัญญาความหมายตรงนี้นะฮะก็คือว่ามีใครก็ไม่รู้นะครับผมมาตั้ง Short Open หรือว่า Short Close นะครับผมในฝั่งเนี้ย แล้วผมก็ไปจับคู่กับเขานะครับผมจนมันออกไปจากการตั้งรอคิวตรงนี้แล้วก็มาเพิ่มตรงนี้แทนผมก็จับคู่กับใครก็ไม่รู้นะครับแล้วมันก็จะมาเพิ่มในพอร์ตตรงนี้นะ โอเค ถัดมานะครับผมจะมายกตัวอย่างการตั้งสถานะรอให้ดูกันนะครับแล้วก็มันจะส่งผลอะไรต่อตาราง Bid Offer นะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน ผมก็จะตั้ง Long Open นะครับผม Gold Future นะฮะที่ราคา 20,000 จำนวน 5 สัญญานะครับผมเพราะว่าผมเห็นว่าราคามันอาจจะอยู่สูงเกินไป ผมยังไม่เอา Match เลยอ่ะผมจะไปตั้งรอนะฮะผมก็ต้องเลือกราคาที่ต่ำกว่า bid ลงมานะครับ ก็คือตั้งแต่ 20,010 ลงมาเลยเนี่ยมันเป็นการตั้งรอทั้งหมดเลยนะครับ ตรงนี้ผมจะตั้งรอที่ราคา 20,000 นะฮะ โอเค เมื่อสมมุติว่าผมกดส่งคำสั่งไปแล้วนะครับผมมันก็จะไปเพิ่ม volume ตรงนี้นะฮะจาก 20 เป็น 25 ความหมายของมันก็คือว่าผมจะไปรอคิวนะครับผมที่คิวที่ 21 จนถึง 25 นั่นเอง ถ้าเกิดสมมุติว่าผม จะได้สัญญาเมื่อไหร่นะครับผมก็คือว่าต้องให้ที่ราคา 20,010 นะครับผมมีคนเคาะราคาไปนะฮะจนหมดก่อน เมื่อเคาะไปจนหมดแล้วนะฮะมันก็จะมาที่ราคา 20,000 แล้วถ้าเกิดสมมุติว่ามีคนนะครับผมเคาะที่ราคา 20,000 นะฮะ จนถึงคิวของผมนะฮะคิวที่ 21ผมก็จะได้ volume ไปนะครับผม ก็คือจะได้ไปนะครับผม 5 สัญญา แต่บางทีนะครับผม บางทีมันก็จะได้ไม่ครบนะครับ บางทีอาจจะได้แค่สัญญาหรือ 2 สัญญานะฮะเพราะว่ามันมีคนเคาะไม่ครบนั่นเองนะครับผม ก็จะมีประมาณนี้นะฮะในการส่งคำสั่งการตั้งรอของ Long Open ถัดมานะครับผมมันก็จะเป็นการที่เราถือสถานะ Gold Future อยู่นะครับผม 5 สัญญา แล้วก็เราถือมาเนี่ยตั้งแต่ที่ราคา 19,500 แล้วนะครับ แล้วก็ตอนเนี้ยผมอยากที่จะ ปิดทำกำไรแล้วนะครับผมแบบเอา Match เลยอ่ะผมจะไม่สนอะไรแล้วเพราะว่าผมกำไรแล้วนะครับ ผมก็จะตั้งคำสั่งนะครับผม Short Close นะครับผมเพราะว่าผมมี Long Open มานะ ผมก็ต้อง Short Close แล้วก็ที่เป็น Gold Future Series Z นะครับผม ราคา 20,010 บาทจำนวน 5 สัญญานะครับสมมุติว่าตาราง Bid Offer มันเป็นอย่างนี้เลยนะฮะ มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผม โอเคนะ ก็ volume ตรงนี้นะครับผมจะหายไปเป็น 5 สัญญาแทนนะครับ แล้วก็ราคา last นะครับผมจะเปลี่ยนเป็น 10 นะครับผม แล้วก็ volume ของผมนะใน portfolio นะฮะมันก็จะเป็น 0 นะครับ เพราะว่าผมปิดนะครับผมทำกำไรไปเลยนะ ผมเอา Match เลยอ่ะมันก็จะเปลี่ยนนะครับผม volume ตรงนี้นะฮะลดลงไปแล้วก็ราคา last นะครับผมเพราะว่าผมเคาะไงไป 5 สัญญา ซึ่งมันเป็นการเคาะที่ราคามันพอๆหรือมากกว่านะครับผม offer นะราคา last มันก็เลยเปลี่ยนไปที่ 20,010 แล้วก็นะครับผมใน portfolio นะฮะมันก็จะหายไปนะจาก 5 สัญญาเป็น 0 ก็จะเป็นประมาณนี้นะในส่วนของการเอา Match เลยนะ ถ้าเราเกิดเรามีสถานะถือ long อยู่นะครับผม ถัดมานะครับก็จะเป็นการตั้งปิดสถานะนะครับผมจาก Long Open เป็น Short Close นะครับผมก็จะมีอยู่ในพอร์ตนะครับมีอยู่ 5 สัญญา แล้วก็ผมได้ที่ราคามา 19,500 บาทนะครับ แล้วก็ผมมองว่าราคาทองนะมันจะขึ้นไปได้อีกนะฮะแล้วก็ผมอยากจะปิดที่ราคาสูงกว่านี้ผมก็เลยจะต้องจำเป็นที่จะต้องไปตั้งรอนะครับผมก็ต้องเลือกราคา offer ขึ้นไปนะครับ offer ขึ้นไปนะผมถึงจะไปตั้งรอซึ่งตรงนี้นะผมจะอยากคิดว่าราคามันจะขึ้นไปที่ 20,030 บาทนะฮะก็เลยจะมาตั้งรอตรงนี้ คือจะตั้งรอเพิ่มขึ้นเป็นจำนวน3สัญญานะครับผมความหมายก็คือว่าผมจะไปต่อคิวนะฮะ ก็คือมันมีใครอยู่ในตลาดเนี่ยไม่รู้เนี่ย10 คนนะฮะเขาตั้งรออยู่10สัญญาก่อนแล้วนะฮะ ก็ไปตั้งรอคิวเพิ่มนะเป็นคิวที่11จนถึง13 volume ตรงนี้ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ผมจะจับ match ปิดสถานะสัญญา3สัญญาได้ก็ต่อเมื่อนะฮะมันมีคนนะครับ เคาะ offer ไปนะฮะจน volume ตรงเนี้ยมันหมดนะครับผมเหมือนเดิมเลยนะฮะเมื่อเคาะจนหมดแล้วนะครับผมมันจะมาถึงคิวนะฮะที่ราคา 20,030 บาทนะครับ มันก็ต้องเคาะคนที่1จนถึงคนที่10ไปก่อนนะฮะจนมาถึงคิวเรานะครับผมคิวที่11จนถึง13เมื่อเขาเคาะหมดแล้วนะครับผม แน่นอนฮะว่าเราก็จะ match 3สัญญาในพอร์ตเราก็จะเหลือแค่2สัญญานั่นเองนะครับ ซึ่งราคา last นะครับผมถ้าเกิดสมมุติว่ามันมีการเคาะจนถึงราคาเนี้ย ราคา last มันก็จะเปลี่ยนไปที่ 20,030 นะครับผม เพราะว่ามันมีการเคาะไปเรื่อยๆเลยนะครับผมมันมีการเคาะมากกว่าฝั่ง bid นะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะในส่วนของการตั้ง short close แบบการตั้งรอนะครับผม ถัดมานะครับผมจะมายกตัวอย่างเป็นการเก็งกำไรขาลงนะครับผมเป็น short open นะครับ ก็คือผมมองว่าราคาทองมันจะร่วงนะก็เลยตั้งเป็น short open แล้วก็ผมจะตั้งนะฮะผมเอาแบบ match เลยนะฮะ ผมจะไม่รอราคาอะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับผมก็จะตั้งเป็นเอาที่ราคานะครับผม 20,010 จำนวน10สัญญานะครับผมมันจะเกิดอะไรกันขึ้นกันบ้างนะฮะในหน้าต่าง bid offer ในส่วนของ volume ตรงนี้นะครับผมเมื่อผมเคาะไปเลยนะแบบเคาะปิดไปเลยเนี่ย volume ตรงนี้มันก็จะหมดไปนะครับ แล้วก็มันจะไปเพิ่ม volume ในพอร์ตของผมนะเป็น10สัญญา ที่ราคา 20,010 นะครับ แล้วก็ราคา last ตรงนี้นะฮะเนื่องจากว่าผมเคาะไปจนหมดเลยนะครับผมจน volume หมดเลยเนี่ย ราคา last มันก็จะเปลี่ยนเป็น10นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะในการเอาแบบ match เลยนะฮะในส่วนของ Short Open ถัดมานะครับผมผมก็จะมาตั้งสถานะรอให้ดูกันนะครับ ในฝั่งของ Short Open นะ สมมุติว่าแนวโน้มตลาดนะครับผมตอนนั้นน่ะ ผมมองว่าทองนะครับผมมันจะราคาขึ้นไปก่อนนะฮะแล้วมันถึงจะร่วงลงมานะครับผม ผมก็คิดว่าผมต้องเอาราคาที่มันอยู่สูงกว่าราคาตลาดตอนนั้น นั่นก็คือผมต้องมาดูในฝั่ง offer นะครับผมก็ต้องหาราคาที่มันสูงกว่า offer ขึ้นไปนะครับ ผมมองว่ามันราคาจะขึ้นไปถึง 20,040 บาทเลยนะครับผม ก็ตั้งไว้ที่ 10 สัญญานะครับ ในหน้ากระดาน Bid Offer นะฮะ สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปก็คือว่ามันจะไปเพิ่ม volume ตรงนี้นะครับ เป็นจาก 50 เป็น 60 ครับผม แล้วก็ต้องรอจนกว่ามันจะ ไปจับคู่ match นะครับ การที่มันจะจับคู่ match ให้เราได้นะฮะก็คือว่ามันต้องมีคนนะครับผมเคาะในฝั่ง offer ไปเนี่ย เคาะ 5 สัญญาตรงเนี้ย ให้หมดไป แล้วก็เคาะ 10 สัญญาตรงเนี้ยให้หมดไป จนมาถึงคิวเรานะครับผมซึ่งเราไปต่อคิวเป็นคิวที่ 51 จนถึง 60 นะครับผมถ้าเกิดเขาเคาะจนหมด 60 นี้ไปเลยนะฮะแน่นอนฮะว่าเราก็จะได้มา 10 สัญญานั่นเองนะครับผมที่ราคา 20,040 บาทนะครับแล้วก็ราคาล้านฮะสมมุติว่าเขาเคาะยาวเลยนะครับเขาเคาะยาวจนไปถึง 20,040 บาทนะครับราคาล้านตรงนี้จะเป็น 20,040 นะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้นะในการตั้งรอในฝั่งของ Short Open ถัดมานะครับผมเราก็จะมาปิดสถานะสัญญาในฝั่งของ Short Open นะฮะเป็น Long Close แล้วก็สมมุติว่าเรามีอยู่ 15 สัญญานะครับผมแล้วก็มีราคาอยู่ 20,100 บาทนะครับ ก็คือเรามีราคาอยู่ข้างบนเลยนะครับผมที่แบบว่าตอนนี้ราคามันลงมาถึง 20,020 บาท ก็คือว่าตอนนี้เรากำไรแล้วนะครับ แล้วเราก็อยากที่จะปิดทำกำไร ซึ่งผมคิดว่านะฮะตอนนี้ผมอยากที่จะเอา match เลย ผมไม่สนอะไรแล้วนะฮะผมอยากที่จะเอา match เลยนะฮะผมก็ต้องไปเอาที่ราคา offer แรกนั่นเองนะครับผมก็คือจำนวนนะครับผมขอจาก 10 เป็น 5 สัญญาแทนละกันนะ ก็คือผมเอา match เลยนะ 5 สัญญานะครับ ตรงนี้ ก็ offer ตรงนี้นะครับผม volume ตรงนี้จะกลายเป็น 0 ตรงนี้ก็จะกลายเป็น 10 นะครับผมส่วนราคาล้านนะครับผมมันก็จะอยู่ที่ราคาเดิมนั่นเองนะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมในการจับคู่ match เลยนะฮะของฝั่ง Long Close ถัดมานะครับผมมาดูในส่วนของการตั้งรอนะครับผมโดยการปิดนะครับผม Short Open เป็น Long Close นะครับผมก็คิดว่านะฮะแนวโน้มราคาทองเนี่ยมันจะร่วงลงไปอีกนะครับผมจากราคาตลาด ผมก็เลยคิดว่าผมจะไปปิดข้างล่างดีกว่านะฮะผมเลยมองที่ว่าผมจะปิดที่ราคา 19,980 นะครับผมจำนวน 5 สัญญาก็คือปิดไปหมดเลยนะในพอร์ตผมมีอยู่ 5 สัญญา โดยที่นะผมต้องเลือก ตั้งรอนะฮะต่ำกว่าราคา bid ลงมานะครับผม มันถึงจะเป็นการตั้งรอนั่นเอง ซึ่งถ้าเกิดสมมติผมกดตั้งไปแล้วนะครับ ส่งคำสั่งจากตรงนี้นะฮะมีคนตั้งรอคิวอยู่ 98 คิวนะครับผมก็จะเข้าไปต่อคิวเป็นคิวที่ 99 นะฮะจนถึงคิวที่ 103 นะครับผม ก็เหมือนเดิมเลยครับผมนักลงทุนจะได้สัญญาก็ต่อเมื่อนะฮะมีการจับคู่ match นะฮะของราคาก่อนหน้านี้นะฮะไปจนหมดนะ ตรงนี้ก็คือจับ match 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 ไปนะจนถึงคิวเรานะครับผมที่ราคา 19,980 นะครับผมเมื่อมีการจับ match หมดนะ เราก็จะได้นะครับผมปิดไปเลยนะครับผม 5 สัญญา ก็ในพอร์ตเราก็จะหมดไปนั่นเองแล้วก็ราคาล้านนะครับผมถ้าเกิดสมมุติว่ามันจับรวดเดียวหมดเลยนะ มาถึงที่ราคา 19,980 เนี่ยราคาล้านมันก็จะอยู่ที่ 19,980 นั่นเองนะครับผม ก็จะมีประมาณนี้นะครับในส่วนของการตั้งปิดสถานะแบบตั้งรอในฝั่งของ Short Open เป็น Long Close นะครับ ถัดมานะครับผมก็จะมาอธิบายรายละเอียดเพิ่มเติมสักเล็กน้อยนะครับผม ก็ถ้าเกิดที่ผ่านมาถ้าเกิดนักลงทุนลองสังเกตนะครับผมถ้าเกิดเป็น Long Open กับ Long Close นะครับถ้าเกิดนักลงทุนจะเอา match เลยเนี่ยมันจะได้ที่ offer แรกนะครับแล้วถ้าเกิดสมมติว่านักลงทุนนะครับผมอยากที่จะ ตั้งรอนะครับผมนักลงทุนสามารถที่จะไปตั้งรอนะครับได้ที่ต่ำกว่าราคา bid นั่นเองก็คือ bid ลงไปเนี่ยตั้งรอได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดสมมุติว่านักลงทุนนะครับผมไปตั้งนะครับผมสูงกว่าราคา offer แรกนะครับยกตัวอย่างเช่นจากตรงนี้เลยนะครับผมถ้าเกิดนักลงทุนไปใส่ผิดนะครับเป็น 20,030 หรือว่า 20,030 ขึ้นไปเนี่ยเป็น 20,100 อะไรอย่างเงี้ยครับผม โปรแกรมนะครับผมมันจะ match ให้เลยนะฮะที่ราคา 20,020 นะครับผม ก็คือนักลงทุนต้องระวังด้วยนะครับว่านักลงทุนใส่ผิดไหมนะ กลับกันนะครับผมถ้าเกิดเป็น Short Close นะครับผมกับ Short นะครับผม Open มันก็จะกลับกันเลยก็คือว่าถ้าเกิดนักลงทุนเอา match เลยนะครับผมที่ราคา bid แรกเนี่ยมันก็จะ match ให้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดนักลงทุนไปตั้งรอนะครับผมในฝั่งของ offer นะฮะนักลงทุนก็ต้องไปตั้งสูงกว่า offer นะฮะตั้งแต่ offer แรกเป็นต้นไปนะก็คือ 20,020 20,030 นะครับผมนักลงทุนตั้งรอได้หมดเลย แล้วก็ในทำนองเดียวกันกับ Long Open กับ Long Close นะครับผมถ้าเกิดนักลงทุนนะฮะผม เปิด Short Open กับ Short Close นะฮะที่ราคาต่ำกว่า bid แรกนะครับมันจะ match ให้ใน bid แรกเลยนะครับผมยกตัวอย่างเช่นนะผมไปใส่ผิดนะครับผมที่ราคา 29,970 นะครับไม่ว่าจะเป็น Short Open หรือ Short Close เหมือนกันนะครับผมมันก็จะ match ให้เลยนะครับผมที่ราคา bid แรกก็คือ 20,010 นะครับผม โอเคก็จะมีประมาณนี้นะฮะ ถัดมานะครับผมเป็นเรื่องของการขยับของราคานะครับผมเขาจะขยับยังไงนะฮะโอเคเดี๋ยวผมจะมายกตัวอย่างให้ดูแบบละเอียดกันเลยนะครับผม ก็สมมุตินะครับผมสมมุติว่ามีคนนะครับผมเคาะราคาไปเลยนะครับผมช่วงราคาที่ราคา 21,110 เนี่ยอันเนี้ยกับอันเนี้ยเคาะไปเลยทั้งหมดเลยนะครับผม ก็คือ0เหลือ0เลย สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นนะครับผมก็คือว่าราคา offer นะครับผมที่ราคา 21,130 เนี่ยมันจะขยับมาเป็น offer แรกนั่นเองนะครับผม 5สัญญานะครับแล้วตรงนี้ก็คือเป็น 2140 อันนี้เป็น 150 นี่ก็คือ 60 อันนี้ก็คือ 70 volume มันก็จะขยับขึ้นมานะครับผมถ้าเกิดสมมุติว่าในกรณีที่มันไม่มีใครตั้งเพิ่มนะฮะ ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นเรื่องจริงนะครับผมราคาตรงในส่วนของ volume ตรงเนี้ยมันจะขยับอยู่ตลอดเวลาแต่นี้ผมยกตัวอย่างให้เห็นภาพเฉยๆนะครับผมว่าราคามันจะเปลี่ยนขยับได้ยังไงนะครับมันก็จะเป็นประมาณนี้นะแล้วก็กลับกันนะครับผมในส่วนของฝั่ง bid นะครับเรามาดูฝั่ง bid กันตัดกลับมาในฝั่ง bid นะครับผมถ้าเกิดสมมุติว่าในฝั่ง bid เนี่ยมีคนรวบไปเลยนะครับผม ช่วงราคา2ราคาเนี้ยตั้งแต่ 21,100 จนถึง 21,090 นะครับผม รวบไปเลยนะครับผมแบบปิดแบบ match ไปเลยเนี่ย ปรับนะครับผม ราคาตรงนี้นะครับผม 21,080 ก็จะขยับขึ้นมาเป็น bid แรกนั่นเองนะครับ ก็จะกดให้ดูนะฮะ จะได้เกิดความเข้าใจ ก็ตรงนี้ก็จะกลายเป็น50นะครับตรงนี้จะกลายเป็น40นี่ก็จะขยับขึ้นมานะครับเป็น30อันนี้พูดในกรณีที่ยังไม่มีใครนะครับเข้ามา เปิดสถานะเข้าคิวเพิ่มนะฮะมันก็จะเป็นประมาณนี้นะ ก็ขอย้ำอีกทีนึงนะครับว่าถ้าเกิดเป็นในตลาดจริงนะฮะ volume ตรงนี้มันจะขยับตลอดเวลานะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดเป็นในกรณีที่มีคนรวบนะครับผม volume ตรงช่วงราคาตรงนี้หมดไปเลยนะฮะมันก็จะเป็นการที่ volume นะครับที่อยู่ด้านล่างเนี่ยมันจะขยับขึ้นมาเป็น คิวแรกนั่นเองนะครับผมถัดมานะครับผมสมมุติว่านะฮะนักลงทุนนะฮะเป็นฝ่ายที่รวบซะเองนะครับผมแบบรวบสัญญาเองอ่ะยกตัวอย่างเช่นว่านักลงทุนนะครับผมเปิด Long Open นะครับผมที่ราคานะครับผม 21,110 นะครับจำนวน 20 สัญญา ซึ่งในหน้ากระดานนะมันมีอยู่แค่ 5 สัญญานั่นเอง สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นนะครับก็คือว่าช่วงราคานี้นะครับผม volume ตรงเนี้ยมันจะกลายเป็น0นักลงทุนจะได้แค่ 5 สัญญาเท่านั้นนะครับ และหน้ากระดานฮะมันจะขยับแบบนี้นะครับ offer นะครับข้างบนอันแรกนะฮะมันจะขยับขึ้นมาเป็นข้างบนนะครับผม จะขยับอย่างนี้
ขยับแบบนี้นะครับ เห็นไหมฮะ
มันจะขยับแบบนี้และในฝั่ง bid นะครับผมนักลงทุนนะฮะจะกลายเป็นคิวแรกในฝั่ง bid นั่นเอง ก็คือมันจะถอยร่นลงมานะครับผมจะขยับให้ดูนะ
ก็
เนี่ยครับผม นักลงทุนจะเป็นคิวแรกเลยนะครับผม โดยที่ volume ตรงนี้นะครับผมจะเป็นจำนวนที่เหลือที่นักลงทุนนะฮะเหลือที่ยังไม่ได้นะครับอีก 15 สัญญา ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นคิวแรกของนักลงทุนเลยนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการอ่าน Bid Offer เบื้องต้นนะครับผมถ้าเกิดใครมีคำถามหรือสงสัยด้านใดนะฮะก็เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมในช่องคอมเมนต์นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สามารถติดตามข่าวสาร TFEX เพิ่มเติมได้ที่ www.caf.co.th และ Facebook Fanpage Classic Ausiris